สำบายดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำ
รักด้วยสายตา ไม่มีดอกไม้แสดงออกซึ่งภาษากาย
ช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับผม
ให้กันเนาะว่า
ตอนนี้
เราเจอกันเราเห็นกันเราก็มอบความรักด้วย
ช่วงทา เดินทางทีมงานกำลังเติมพลังอยู่
ภาษากายก็คือสายตา
ทีมงานกำลังจำหมูมีกินข้าวกันอยู่ครับ
และก็
สวัสดีครับ
วาจา ความยิ้มแย้มแจ่มใส
เอ่อมีทีมนักดนตรีมาจากอำเภอมหาชนะชัยยโสธรนี่แหละครับ
เนาะให้ซึ่งกันและกันก็ถือว่าการมอบ ความรักให้ซึ่งกันและกันแล้ว
วันนี้เพิ่นมีลำซิ่งครับภาคกลางเว้น
ก็อย่างคุณครูที่มาจากโรงเรียนบ้านเหล่งแป้ง
หมอลำซิ่งจัก ผู้ใดผู้
ท่านผอที่มาจากโรงเรียนบ้านโพนทัน
เพิ่นบ่มีป้ายติด
ท่านก็มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสลูกหลานก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
ถือโอกาสมา ขอ ถ่ายภาพ
เพราะว่าวันนี้ได้พาลูกหลานมารู้จักกับบุญ
ทีมคณะนักดนตรีเพิ่น
ได้พาลูกหลานมารู้จักกับทาน
รับงานลำซิ่งรับงานเล่น ดนตรีทั่วอาราชอาณาจักรพี่น้อง
นอกจากจะมาเห็นบุญแล้วก็ยังพาลูกหลานเยาวชนทำบุญ
มีการมีงานติดต่อนะครับเออ
คนละเล็กคนละน้อย
นี่ซื้อวงว่าอาจารย์ซื้อวงหยังวงเฮาอะ
เพราะว่าลูกหลานแต่ละคน ตามบ้านเราชนบทก็จะมีเงินมา
วงหยังที่โฆษณาซอย
โรงเรียนไม่เกินห้าสิบบาท
<laughs> วงหยังซื้อวงเฮา
วันไหน ถ้าคุณครูว่าจะพาไปทำบุญบางคนก็จะได้มาหนึ่งร้อยบาท
หยังก่อน ที่ละพงมิวสิกโอ้
เนาะบางคนก็จะได้มา
ที่ขะพง
ยี่สิบบาท
ก็ซื้อแปลกๆอ่าที่ขะพงมิวสิก
ค่าอาหารกลางวัน ซื้อขนมกิน
อืม ที่ขะพงครับ
ก็เป็นชนบทบ้านเราชนบทบ้านเรานี้ก็จะ
โอ้กองใส่ของดีเลยใส่ซี
ไม่ค่อยจะมีเงินเนาะ
เอ็ม ซี เลยครับพี่น้อง
พ่อแม่ก็ถือว่ายังลำบากอยู่
เดี๋ยว โอ้ย
ดังนั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูและท่านผอ.
ที่ครับพงมิวสิกมหาชนะชัยพี่น้องมีการมีงานติดต่อเด้อครับ
โรงเรียนบ้านหลงแป้ง ตลอดท่านผอ.บ้านโพนทันเนาะ
จวดแท้แน่นอนครับ
ที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านเนาะพาลูกพาหลานมาทำบุญ
หาชิ้นครับ
ก็ขอบุญนี้จงชี้ทางให้ ท่านผอ.
ซี เอ็มซีครับ
และคณะครูนักเรียนเยาวชนทุกท่าน ได้รู้จักทางธรรม ได้รู้จักทางบุญ ให้บุญหนุนนำ
ลามึงแลกจักบาทเนาะล่ะซี
ให้ธรรมหนุนส่ง
เอ็มซี มื้อนี้ไหม
ด้วยจิตจำนง ขอให้ทุกท่านสมประสงค์
สองหมื่น
เธอ สาธุ
รวมบ่
ครับก็เป็นบุญเป็นกุศลนะครับวันนี้
บ่ครบเนาะ
ลูกหลานเยาวชนคนดี โรงเรียนแรกที่มานะครับเมื่อเช้านี้ก็เห็นมาอยู่แต่ท่านไปทาง
บอดี้ฮาร์ดแวร์ มือสองติ
ตักบาตรร้อยแปดตักบาตรพระประจำวันด้วยเนาะไปหลายที่ นะครับวันนี้ก็ บุญใหญ่บุญโต
มักแต่กระเรื่องแล้วมันเลิกเนาะ
ให้เด็กทุกคนมีบุญใหญ่บุญโตเหมือนหลวงพ่อโสธร
มันเลิกดีไหม
เรียนแล้วให้เก่งคำกลมคำกลอนเหมือนสุนทรภู่
เสียงแทบสิบ่ได้แต่งพี่น้องกองซี เอ็ม ซี รุ่นนี้
มีความรู้เก่งเหมือนพระธรรมปิฎก
ซีเอ็มซี Yamaha ท่ามา แทบสิบ่ได้แต่งเสียง
เชิญเลยครับเขียนชื่อ
พอดีเป๊ะเลย
นะ เอาเหรียญเหรียญมาไว้พอด หาลูกหลานบ่มีเงินเนาะนี่ก็เอาเหรียญมาไว้
งานนักดนตรีกำลังเก็บของ อุปกรณ์ขึ้นตั้งพี่น้องครับ
ต้อนรับสายบุญเด้อ แม่ค้าแม่ขายตอนนี้เมื่อคืนนี้ก็ขายจนสว่าง ถ้าเสียงดังไปก็ขออภัยแม่ค้า
โอ้เก้าอี้คีย์บอร์ดไม่ว่ามันว่ามันร้านตัดผมมา
ขออภัยบ้านอยู่ติดวัดเพราะว่าเสียงดังดัง เมื่อคืนนี้ขนาดนอนอยู่ที่รีสอร์ทเนาะ ก็เสียงดัง
แล้วมันพระเสร็จแล้วผู้เราเว้าอยู่เราเป็นนั่นโยมอยู่
เราเป็นโยมเด้เราเป็นโยมแบบ รับงานรับงานเป็นโฆษกไง
โอ้ยซุมื้อนี้งานหลายปานหมอลำคือกันนี่แล้วกันนะ ไอ้โฆษกอะไร โฆษกกัน งานวัดนี่บ่แม่นหาง่ายปานใดเด้ เว้าบ่เป็นบ่ได้เงินเขาก็บ่จ้างเด้ <laughs> เว้าเงินเป็นเขาเจ้าจ้างโลด ทีมงานทีครับพงมิวสิกอำเภอมหาชนะชัยพี่น้อง มหาชนะชัย
เขารับ
เป็นเรื่องไรบุแรงพระสังบ่
เขารับเรื่องอย่างนี้
พระสัง กูถึงตอนทุบหอยจักเที่ยแจ้งคน
รับเรื่องสู้ซบด้วยวันนี้เจ้าคือสู้ซบเนี่ย
ผู้สกเป็นไผเป็นพระเอกเนี่ยแต่เมียงามพอ
สังทองก็ว่าเนี่ยพระสังว่าเนี่ย
เอ่อ
พระพระสังพระถังซัมจั๋งมันมันล้อๆกันนะมันใกล้เคียงกันไหม
การเงินเด้อเมื่อกี้เอาเงินเหรียญมา เพิ่นมาแบ่งพัน
เออ
การเงินเฮาก็เอาเงินแบ่ง
นักดนตรีกำลังตั้งอุปกรณ์ครับพี่น้องครับ
ผู้ใดอยู่การเงินเอาเงินมาแลก เอามาไว้นี่แล้วก็เอาเงินแบ่งพันไป
เดี๋ยว
ครับวันนี้ก็ตั้งแต่เช้า ท่านโฆษก
ครับทีมงานเฮาใกล้สิเดินทางแล้วล่ะพี่น้องครับบัดนี้ครับ
ลำยอง กุลบุตร ก็ได้ประชาสัมพันธ์หนังสือนี้ก็
พร้อมแล้วอุปกรณ์ เก็บขึ้นรถหมดเรียบร้อย
เจ็ดร้อยบาท
ทีมงานกำลังเติมพลังกำลังกินข้าวอยู่ อำเภอปทุมราชร้อยกว่าโลครับประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบโลนี่แหละบ่ไกลปานใด
นางสาว สุเพ็ญจันทร์กลมเกลียว พร้อมครอบครัว
ใช้เวลาบ่โดนครับ
ร่วมทำบุญอุทิศให้
ถือโอกาสมา
ยายจำนงส่องแสง
เยี่ยมยามพี่น้องนักดนตรี
และเจ้ากรรมนายเวรห้าร้อยบาท
เพิ่นเป็น
ตลอด
นักดนตรี
นางวันนี้ส่องแสง
รับงานหลายตัวพี่น้อง เพราะว่าเพิ่น
ร่วมทำบุญ
คันเวลามีคอนเสิร์ตโซน
อุทิศให้แก่
ทางภาคอีสานเพิ่นก็รับของ
พ่อบัวพาส่องแสง
ของทีมงานไหทองคำนำนี่ครับ
แม่ดาส่องแสงและเจ้ากรรมนายเวรอีกสองร้อยบาท
แสดงว่า บ่ธรรมดาครับฝีมือ
รวมแล้วเป็นเจ็ดร้อยบาทเปิดบุญบารมี
ทีฆพงษ์มิวสิกมหาชนะชัย
ให้แก่ผู้ล่วงลับดับไปและเจ้ากรรมนายเวรก็ขอบุญนี้จงตกถึงดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับดับไปก็ขอโมทนาบุญให้กับวันนีส่องแสงที่ได้อุทิศหาคุณพ่อบัวพา
จัดไปพี่น้อง อุปกรณ์ดนตรีครับ
ส่องแสงแม่ดาส่องแสงและเจ้ากรรมนายเวรและก็ขอขอบคุณโมทนาบุญให้กับนางสาวสุเพ็ญจันทร์กลมเกลียวหัวครอบครัว
อันหมู่อันเอ็กพีสิบยังมีคนใช้อยู่บ่ล่ะซุมื้อ
ที่อุทิศหาคุณยายจำนงส่องแสงและเจ้ากรรมนายเวร
บ่นิ
ห้าร้อยบาท
บ่นิยมแล้วล่ะเนาะ ตกรุ่นแม่นอีหลีเอาไปแม่นเอาไปขายก็แปลสิบ่มีผู้ซื้อบ่ล่ะ
บาทนี้
เอ็กพีสิบอะ
เทคโนโลยีใหม่มันหลาย
เออ
เทคโนโลยีใหม่มันหลาย
มีผู้มาพักไว้ปัจจัยสองร้อยบาทปรารถนาส่งให้ผู้ใต้ได้บุญบาไหม
ได้ใช้ของ เคยเคยเล่นบักอัน เอ็ม วันนะเทียบว่าของ เอ็ม วัน ตัวใหญ่บักเหล็กไหมบักหามสองคนก็บ่แขนไหม
มีในวันนี้ส่องแสงนี้เลยทราบทำบุญใหญ่ไปหา
<laughs> ผู้นั้นสุดยอด ของของ เอ็ม วัน
คุณบิดามารดาผู้
มื้อนี้เป็นตัว ล่ารุ่นล่าสุดบ่ล่ะนี่
ตายไปแล้วเทวดาตาแก้วอยู่ทางใดยินแล้วไป
ไปนำยุคนำสมัยเนาะอุปกรณ์ดนตรีก็ได้
ดวงวิญญาณพ่อบัวพาส่องแสงดวงวิญญาณแม่ดาส่องแสงอยู่ป่าไม้ให้ไปขึ้นสู่วิมานเนินนางวันนี้สอง
ทีฆพงษ์มิวสิก ครับพี่น้องเขาสิได้เดินทางแล้วบัดนี้ครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ผู้ที่ไปให้พ่อเจ้าผู้ที่หา แม่เจ้าผู้ตายแล้ว
เรียบร้อยแล้วผู้เติมพลังก็ได้
มาแล้วรอกานั้นให้บุญช่วยน้ำถึงถึงเจ้ากรรมนายเวร
รางวัลที่หนึ่ง โอ้ยซื้อหลายแล้วล่ะผมก็ได้
แห่งทำกันไว้
เอาโศกหมันโศกหมันผู้ใด
ขอ เชิญฟังใจ
ผู้ใดเสี่ยงทายเสี่ยงเซียมซีอยู่องค์พระธาตุได้กลับมา
บุญสูงมามีทรงทำบุญลงใส่พระเจ้าให้ขึ้นเข้า
ทำมาค้นมาโศกมาหมันมาเสี่ยงโศกเบิ่ง
แม่นะ พอบัวพาเอ้ยเจดาเอ้
มื้อแลงอยู่หม้องนี้เสียงอีสานเด้อพี่น้องเด้
ย เคยเลี้ยงมาเคยอุ้มเคยถนอมจนว่าใหญ่
อ มื้ออื่นศิลปินผู้ไทยครับ เอาทีมงานเฮาสิเดินทางแล้วครับบัดนี้ครับ
พ่อกับแม่เพิ่นเคยยกเข้าต่ำเพิ่นเคยยำเข่าปอนเพี้ยนเลี้ยงจนใหญ่มาบ่ทันได้ล้างหน้าสนองต้อบบุญคุณมาทุกคนเสียไปเหลือแต่ความดีไว้ว่าคิดเห็นดีคิดเห็นได้ทั้งสองเอ้ยมาบัดนี้จึงทำบุญก้าวแก่สนองตั้งต่อมาคุณเมื่อนี้ได้ให้คุณพ่อบัวพา
หกเจ็ดคันสุดท้ายคือเก่าแล้วครับ จะเดินทางแล ว องค์พระธาตุ
เมื่อนี้ได้ให้คุณเมดา
กูจาน ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีบ๊ายบายพูนพูน
ว่า ลา